ครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับลำโพงสไตล์วินเทจตัวนี้นะครับมีดอก sub อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับเสียงกลางขนาด 4 นิ้ว เสียงแหลมขนาด 3 นิ้วนะครับพร้อม wireless ไมโครโฟนนะครับอย่างดีแถมมา 2 ตัวนะครับพร้อมรีโมทคอนโทรลนะครับผมตัวนี้ก็ได้รับอนุญาตทางกสทชเรียบร้อยนะครับกำลังขับ 4,500 วัตต์ PMPO นะครับขนาดตัวแพ็กเกจนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 7.7 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 6.7 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ขนาดแพ็กเกจนะครับตามนี้เลยนะครับสินค้าได้รับมอกเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี QR code นะครับผมโมเดลนะครับ ML-Q9 แบรนด์ซาวมิลานนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาแกะกล่องชมสินค้าภายในนะครับว่า รูปทรงสวยงามแค่ไหนนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับตัวนี้นะครับเปิดกล่องออกมานะครับลูกค้าก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับจำนวน1เล่มนะครับพร้อมนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบบแยกออกมานะครับถ้าเสียข้อดีนะครับถ้าเสียก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้แต่ก็มีรับประกันให้1ปีนะครับตัวสินค้านะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของ wireless ไมโครโฟนนะครับ2ตัวนะครับที่แถมมานะครับวิธีใช้นะครับตัวนี้นะครับก็ใส่ถ่านนะครับ 2A นะครับจำนวน2ก้อนดันสวิตช์ขึ้นนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสติกเกอร์กสทชนะครับอนุญาตนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านหน้าจอแสดงผลนะครับตัวนี้ไมโครโฟนตัวนี้ดูดเสียงดีๆนะครับดีมากนะครับสำหรับลูกค้าที่จะนำไปร้องคาราโอเกะผมบอกเลยนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับก็มาเดี๋ยวเราจะมาดูตัวพระเอกเลยนะครับก็คือนะครับลำโพงสไตล์วินเทจนะครับตัวนี้นะครับ ด้านบนเขาก็จะมีโฟมนะครับรองมาหลายชั้นมากนะฮะตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับทางด้านการขนส่งนะครับไม่มีปัญหานะครับหรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับทางเพจของเรานะครับผมก็เคลมตัวใหม่ให้นะครับ ก็นี่นะฮะตัวนี้จะมีโฟมด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นรูปทรงของตัวลำโพงนะครับมีขนาดนะครับมินิกระทัดรัดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าดอกนะครับให้ลูกค้าชมด้วยนะครับด้านหลังของเขานะครับก็จะมีหูหิ้วแบบนี้นะครับสายหิ้วนะครับจะเป็นสายหนังนะครับแบบนี้เลยนะครับซูมดูชัดๆนะฮะตัวนี้นะครับงานละเอียดนะครับงานเย็บนะครับผมแล้วก็งานหุ้มหนังนะครับเป็นตู้ไม้นะครับตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับในส่วนของนะครับ แผงวงจรด้านบนนะครับก็จะมี volume นะครับเร่งเบาเสียงเพลงนะครับสามารถปรับเบสได้นะครับปรับแหลมได้นะครับในส่วนของไมโครโฟนก็จะมี volume เร่งเบานะครับมี Echo นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษจะมีปุ่มนะครับ X เบสนะครับหรือว่าเพิ่มเบสนะครับตัวนี้ถ้าลูกค้ากดลงไปนะครับเบสของเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านปุ่มเลื่อนเพลงเดินหน้าเลื่อนเพลงถอยหลังนะครับ หยุดเล่นเพลงชั่วคราวนะครับแล้วก็จะมีทางด้านฟังก์ชันบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สถานะบลูทูธนะครับ ตอนนี้กระพริบอยู่นะครับ ต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ ไฟถึงจะนิ่งนะครับ แล้วก็ไฟสถานะ MP3 นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบไมค์เพิ่มนะครับ1ช่อง Input นะครับ ช่อง charger นะครับ DC นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงาม เดี๋ยวก่อนไปทดสอบระบบเสียงผมขออนุญาตวัดขนาดให้ลูกค้าชมสักครู่นะครับ ตัวนี้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 34 เซนนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับอยู่ที่ 19 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ 23.5 เซนติเมตรนะครับผม ก่อนที่เราจะไปทดสอบระบบเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็กดเปิดสวิตช์นะครับ1ครั้ง สถานะไฟ standby ตรงนี้ 1 จุดนะครับ แล้วก็สถานะไฟแบตเตอรี่ 1 จุดนะครับ แล้วก็สถานะไฟบลูทูธนะครับกระพริบอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่สัญลักษณ์บลูทูธนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับ ชื่อบลูทูธนะครับของตู้ลำโพงรุ่นนี้นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับ ชื่อบลูทูธรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น BT Speaker นะครับ ตัวล่างสุดนะฮะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนะครับซูมเข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับ BT Speaker นะครับ ติ๊กจับคู่นะฮะรอสักครู่เดียวนะครับเขาจะเด้งขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่นะฮะตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ไฟสีฟ้าตรงนี้ก็จะหยุดกระพริบนะครับ ก็ไปที่ YouTube ได้เลยนะครับ ค้นหาเพลงที่ต้องการทดสอบนะครับผม ครับผมก็ได้เพลงมาทดสอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดหน้าตะแกรงออกนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ มีหมุด 4 จุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองลดเบสดูนะฮะ อันนี้แค่ปล่อยเสียงกลางนะครับ ลดแหลมนะครับ เร่งเสียงแหลมขึ้นนะครับ เสียงเบสนะครับ อันนี้เป็น port ระบายลมนะครับของซับวูเฟอร์นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณภาพเสียงเบสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ไมโครโฟน 2 ตัวสามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับคลื่นความถี่ใหม่ล่าสุดนะครับ UHF นะครับ เปิดมานะครับ หน้าจอแสดงผลแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ volume เร่งเบาไมโครโฟนนะครับ เช็ค 1 2 3แล้วก็จะมีทางด้านของ Echo นะครับ เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ สวัสดีครับ ทดสอบเช็ค 1 2 เช็คเช็ค 1 2 3 คุณภาพเสียงไมค์ดีมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการนำไปร้องคาราโอเกะนะครับหรือว่าฟังเพลงพูดประชาสัมพันธ์นะครับ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ราคาเพียง 3,290 บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักข้อความเพจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีสีดำสีเดียวนะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อุปกรณ์ได้หมดนี่นะครับ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ